บนสุดของเทือกเขาที่สูงที่สุดในโลก ในอุณหภูมิต่ำจนลมหายใจจับตัวเป็นน้ำแข็ง มีสัตว์หนึ่งที่ใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางความโดดเดี่ยว มันคือนักล่าที่ไม่ทิ้งร่องรอย และเป็นเงาที่แทบไม่มีใครเคยเห็นด้วยตา นี่คือเสือดาวหิมะ ผีแห่งภูเขา สัตว์ชนิดนี้อาศัยอยู่สูงกว่า สี่พันห้าร้อย เมตร ในพื้นที่ที่ออกซิเจนต่ำจนมนุษย์แทบเดินไม่ไหว แต่เสือดาวหิมะกลับล่าเหยื่อได้อย่างแม่นยำ ด้วยอุ้งเท้ากว้างเหมือนรองเท้าหิมะ ขนหนานุ่มที่สุดในบรรดาแมวใหญ่ทั้งหมด และหางที่ยาวจนช่วยรักษาสมดุลบนหน้าผาชันได้เหลือเชื่อ โลกของมันเต็มไปด้วยหินคม ลมแรง แต่เสือดาวหิมะกลับเดินได้เบาเหมือนเงา และกระโดดข้ามเหวลึกได้ไกลถึง สิบ เมตร พลังกล้ามเนื้อที่ระเบิดในเสี้ยววินาทีทำให้มันล้มเหยื่อที่ตัวใหญ่กว่าได้ง่ายดาย แม้จะเป็นผู้ล่าที่สมบูรณ์แบบ แต่ชีวิตของมันกลับเต็มไปด้วยความโดดเดี่ยว มันใช้ชีวิตเพียงลำพังแทบทั้งปี เดินตามสันเขาที่กว้างใหญ่จนไม่มีวันสิ้นสุด และบางครั้งต้องล่าเพียงเพื่ออยู่รอด ไม่ใช่เพื่อความอิ่ม ที่น่าทึ่งคือ ในโลกที่เปลี่ยนแปลงเร็วเกินไป สัตว์ลึกลับตัวนี้กำลังเผชิญความเสี่ยงที่ไม่เคยมีมาก่อน ทั้งพื้นที่อยู่อาศัยที่หดลง จำนวนเหยื่อที่ลดลง และการบุกรุกของมนุษย์เข้าไปในภูเขาสูงเรื่อยๆ แต่แม้มันจะลึกลับแค่ไหน ทุกครั้งที่กล้องดักถ่ายจับภาพมันได้ เราจะเห็นสัตว์ที่สง่างาม อดทน และแข็งแกร่ง จนเราอดคิดไม่ได้ว่า โลกใบนี้ยังมีปาฏิหาริย์ที่เราไม่เคยเห็น ซ่อนอยู่บนหลังคาโลกเสมอ ถ้าอยากฟังเรื่องเต็มๆ เส้นทางชีวิตของผีแห่งภูเขาตัวนี้ ผมทำไว้ในคลิปยาวเมื่อวานนะครับ ลิงก์อยู่คอมเมนต์ปักหมุดเลย ไปฟังต่อกันได้เลยครับ